เครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติถูกวิธี มีสิริมงคล เกิดอานิสงส์แก่ตนเองและคนในบ้าน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ เครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัยนั้น ชาวพุทธไทยเรานิยมนำมาบูชาเป็นประจำเสมอ ในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ทั้งงานมงคลและงานอวมงคล มีสามอย่างคือ หนึ่ง ธูป สอง เทียน สาม ดอกไม้ ธูปสำหรับบูชาพระพุทธเจ้า ธูปนั้นสำหรับบูชาพระพุทธเจ้านิยมจุดบูชาครั้งละสามดอกเป็นอย่างน้อย โดยมีความมุ่งหมายว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงมีพระคุณเป็นอันมาก ยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดได้ แต่เมื่อประมวลกล่าวเฉพาะพระคุณที่เป็นใหญ่เป็นประธานแห่งพระคุณทั้งปวง คงมีสามประการคือ หนึ่ง พระปัญญาธิคุณ สอง พระบริสุทธิคุณ สาม พระมหากรุณาธิคุณ ธูปทั้งสามดอกนั้นสำหรับจุดเพื่อบูชาพระพุทธคุณทั้งสามประการนี้ แต่บางท่านก็อธิบายความมุ่งหมายแตกต่างกันออกไปว่า ธูปสามดอกนั้นเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าทั้งสามประเภทคือ หนึ่ง อดีตสัมมาพุทธะ พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต สอง อนาคตสัมพุทธะ พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอนาคต สาม ปัจจุบันสัมพุทธะ พระพุทธเจ้าในปัจจุบัน ธูปสำหรับจุดบูชาพระพุทธเจ้านั้นนิยมใช้ธูปที่มีกลิ่นหอม โดยมีความมุ่งหมายว่าธรรมดากลิ่นธูปนี้เป็นกลิ่นหอมที่น่าอัศจรรย์กว่ากลิ่นหอมต่างๆ ที่ชาวโลกนิยมใช้กัน อยู่ทุกชนิดเมื่อบุคคลได้สูดกลิ่นเข้าแล้วเป็นเหตุทำให้กิเลสฟูตัวขึ้น ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านไม่สงบส่วนกลิ่นหอมของธูปนั้น เมื่อบุคคลได้สูดกลิ่นแล้วเป็นเหตุทำให้กิเลสยุบตัวลง ทำให้จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน อันหนึ่งธูปนั้นแม้จะลุกไฟไหม้หมดแล้ว แต่กลิ่นหอมของธูปนี้ก็ยังคงหอมหวนอบอวลอยู่ในบริเวณนั้นได้เป็นเวลานานฉันใด พระคุณของพระพุทธเจ้าก็เป็นที่ซาบซึ้งเข้าถึงจิตใจของบุคคลทั้งหลาย โดยที่สุดแม้แต่มหาโจรใจเหี้ยม เช่นองคุลิมานโจรเป็นต้น ย่อมทำให้ผู้นั้นมีจิตใจสงบ ระงับจากการทำชั่ว หันหน้าเข้าสู่ความดี และแม้พระพุทธเจ้าจะได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปนานถึง สองพัน ปีเศษแล้วก็ตาม แต่พระพุทธคุณก็ยังปรากฏซาบซึ้งตรึงอยู่กับจิตใจของชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดมา จนกระทั่งทุกวันนี้ฉันนั้น เทียนสำหรับบูชาพระธรรม เทียนสำหรับบูชาพระธรรมนิยมจุดบูชาครั้งละสองเล่มเป็นอย่างน้อย โดยมีความมุ่งหมายว่าพระศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น แยกออกเป็นสองประเภทได้ในคำว่า ธัมโม ทุพพิโท แปลว่าพระธรรมมีสองอย่างคือ หนึ่ง พระวินัยสำหรับฝึกหัดกายและวาจาให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สอง พระธรรมสำหรับอบรมจิตใจให้สงบระงับความชั่วทุจริตทุกประการ เทียนที่นิยมบูชาครั้งละสองเล่ม ก็เพื่อบูชาพระวินัยหนึ่งเล่ม และบูชาพระธรรมอีกหนึ่งเล่ม เทียนสำหรับบูชาพระธรรมนั้น นิยมใช้เทียนขนาดใหญ่พอสมควรแก่เชิงเทียน ความนิยมใช้เทียนจุดบูชาพระธรรมนั้น โดยมีความมุ่งหมายว่า ธรรมดาเทียนนี้บุคคลจุดขึ้นณสถานที่ใด ย่อมกำจัดความมืดในสถานที่นั้นให้หายหมดไป ทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นณสถานที่แห่งนั้นฉันใด พระศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นบุคคลใดมาศึกษาอบรมเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นแล้ว ย่อมกำจัดความมืดคือโมฆะ ความโง่เขลาเบาปัญญาในจิตใจของบุคคลนั้นให้หายหมดไป ทำให้เกิดแสงสว่างคือปัญญาขึ้นภายในจิตใจของตนฉันนั้น ดอกไม้สำหรับบูชาพระสงฆ์ ดอกไม้สำหรับบูชาพระสงฆ์นั้น โดยมีความมุ่งหมายว่าธรรมดาดอกไม้นานาพันธุ์ เมื่อยังอยู่ณสถานที่เกิดของมันก็ย่อมมีความสวยงามตามสมควรแก่สภาพของพันธุ์นั้นๆ ครั้นเราเก็บดอกไม้นานาพันธุ์เหล่านั้น มากองรวมกันไว้โดยไม่ได้จัดสรรย่อมหาความเป็นระเบียบมิได้ ย่อมไม่สวยงาม ไม่น่าดูไม่น่าชมต่อเมื่อนายมาลาการคือช่างดอกไม้ผู้ฉลาด มาจัดสรรดอกไม้เหล่านั้นโดยจัดใส่แจกัน หรือจัดใส่พานประดับให้เข้าระเบียบแล้ว ย่อมเป็นระเบียบเรียบร้อยเกิดความสวยงามน่าดูน่าชมฉันใด บรรดาพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สมัยเมื่อยังเป็นคฤหัสถ์อยู่บ้านเรือนของตน ย่อมมีกิริยามารยาททางกายทางวาจาและจิตใจเรียบร้อยตามสมควร แก่ภูมิชั้นแห่งตระกูลของตน หยาบบ้าง ปานกลางบ้าง ละเอียดบ้าง ครั้นคฤหัสถ์เหล่านั้น ซึ่งต่างชาติกัน ต่างตระกูลกัน มีนิสัยอัธยาศัยต่างๆกัน มีศรัทธาเลื่อมใสเข้ามาบวชอยู่รวมกัน ถ้าไม่มีระเบียบปฏิบัติเป็นแบบแผนเดียวกัน พระสงฆ์สาวกเหล่านั้นก็จะหาความเป็นระเบียบมิได้ ย่อมไม่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาเลื่อมใสของผู้ใดประสบพบเห็น ครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าผู้เปรียบเสมือนนายมาลาการ ผู้ฉลาดได้ทรงวางพระธรรมวินัยไว้เป็นแบบแผน ประพฤติปฏิบัติจัดพระสงฆ์สาวกเหล่านั้น ให้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบเดียวกัน จึงเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย น่าเคารพ น่าสักการะบูชาฉันนั้น อันหนึ่ง ดอกไม้สำหรับบูชาพระสงฆ์ นิยมใช้ดอกไม้ที่เพียบพร้อมด้วยลักษณะสามประการคือ หนึ่ง มีสีสวย สอง มีกลิ่นหอม สาม กำลังสดชื่น ดอกไม้ที่บูชาประจำวันนั้น นิยมจัดเปลี่ยนให้สดอยู่เสมอ อันเป็นนิมิตหมายแห่งความสดชื่น ความรุ่งเรือง ไม่นิยมปล่อยให้เหี่ยวแห้ง เพราะความเหี่ยวแห้ง เป็นนิมิตหมายแห่งความหดหู่ใจ ความเสื่อมโทรม เป็นต้น บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่นหอม เช่น บูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติก หรือดอกไม้ประดิษฐ์เป็นต้น ต่อไปในภายหน้าบุคคลนั้นจะได้อะไรอะไรก็ล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะดี มีรูปสวยแต่คุณภาพไม่ดี ดังคำพังเพยที่ว่าสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอม บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอม แต่มีสีไม่สวยต่อไปภายหน้าบุคคลนั้นจะได้อะไรอะไรก็ล้วนแต่มีคุณภาพดี แต่มีรูปร่างลักษณะไม่สวยไม่งดงาม โดยที่สุดแม้จะได้คู่ครองก็ได้มีคนรูปร่างขี้เหร่ แต่น้ำใจดีดังคำพังเพยที่ว่า ถึงรูปชั่วตัวดำแต่น้ำใจดี บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้กำลังสดชื่น ต่อไปในภายหน้าบุคคลนั้นจะได้อะไรอะไรก็ล้วนแต่เป็นของใหม่ๆ ไม่ต้องใช้ของที่เขาใช้แล้วเป็นมือหนึ่ง ไม่ต้องเป็นมือสองรองใครดังตัวอย่างเช่น ชูชกมีอายุแก่คราวปู่ได้นางอมิตดาซึ่งเป็นสาวแรกรุ่นข่าวลูกหลานเป็นภรรยา เพราะอานิสงส์ที่ชูชกได้เคยบูชาพระด้วยดอกบัวตูมที่กำลังสดชื่นฉะนั้น บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่บอบช้ำ เหี่ยวแห้งต่อไปภายหน้าบุคคลผู้นั้นจะได้อะไรอะไรก็ล้วนแต่เป็นของเก่าๆเหี่ยวๆแห้งๆเป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้วตัวอย่างเช่น นางอมิตดาได้ชูชกแก่คาวปู่เป็นสามี เพราะโทษที่ได้เคยบูชาพระด้วยดอกไม้ที่บอบช้ำเหี่ยวๆฉันนั้น ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ